สวัสดีค่ะ ชื่อนางธนิชาพัฒพิวัฒน์ชื่อเล่นชื่อมินนี่ค่ะ อายุ สิบห้า ปี น้ำหนัก สี่สิบแปด สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติรามคำแหงแอดแวนซ์อยู่เกรด เก้า ค่ะ ความสามารถพิเศษก็คือร้องเพลงแล้วก็เล่นเปียโนค่ะ ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ โปรดรักฉันรักฉันเถอะนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมี แต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดี โปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันมันยังมีแค่เธอ